โอ้นี่กล้วยไม้ดินสวยๆฮะที่ชื่อว่า เหลืองพิศมรฮะ เนี่ย ต้นของเขาเป็นแบบนี้นี่ นี่ใบของเขาเนี่ยเหมือนพวกใบหมากไปเลยเนี่ย สวยงามฮะเนี่ย นี่ก้านดอกเขายาวเป็นฟุตเลย สวยมากๆ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ผมน้าเล็กก็ได้มีโอกาสมา ถ่ายคู่กับ ดอกไม้ในธรรมชาตินะเป็นกล้วยไม้ที่ชื่อว่า เหลืองพิศมร นี่สวยๆงามๆเก็บมาฝากกัน นะ มีโอกาสได้เดินป่าก็ได้เก็บภาพสวยๆมาฝาก คงจะถูกอกถูกใจสำหรับคนที่ชอบกล้วยไม้เหมือนน้าเล็กนะ นี่น้าเล็กก็มีโอกาสได้เดินป่านะก็พามาชมกล้วยไม้สวยๆเป็นกล้วยไม้ดินนะ นี่เหลืองพิศมรเขาก็จะเกิดกันเป็นกลุ่มอย่างนี้ตาม พุ่มไม้ตามเนี่ย ตามร่ม นี่ นี่ก็เริ่มวายกันแล้วฮะนะแต่ว่าก็ยังมีให้เห็นอยู่ สวยๆนะนี่ฮะ นี่ฮะนี่เกิดกันเป็นกลุ่มอย่างนี้นะ ช่องปวดต่างยังมีให้เห็นนะธรรมชาติสวยๆงามๆเดี๋ยวไปดูตรงนู้นโอ้โห นู่นนะ ยังสวยเยอะยังสวยเยอะยังมีเยอะ นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ เขาก็พุ่งดอกออกมานะ นี่ สวยๆเลยฮะเนี่ย เนี่ย ก็เป็นต้นที่น้าเล็กเคยถ่ายให้ชมกันเมื่อครั้งก่อนนานแล้ว สองปีก่อนนะ เห็นไหมสวยไหม เนี่ย เนี่ยธรรมชาติที่ เราต้องดูแลช่วยกันรักษาเอาไว้ให้ลูกให้หลานได้ดูนะ แล้วก็จะมี ไม้สวยๆขึ้นด้วยนะพวกตระกูลสนมเนี่ยนะดอกสีม่วงๆเนี่ย เนี่ยเกิดตามซอกหินตาม หินที่มันชื้นๆหน่อย โอ้นู่นนู่นยังมีฮะ ตรงนู้นก็มีนะ นะ นี่ อ๋อถือว่าสุดยอดเลยฮะ เก็บมาฝากกัน นี่ เลาะริมป่าก็ยังมีเกิดเรื่อยๆฮะเนี่ยตามดงป่าเพกเนี่ยสวยงามฮะหนึ่ง นะก็มีฮะ โอ้ยตรงนี้ เพียบเลยอะ อือหือ อันนี้เป็น น่าจะเป็นตระกูลกล้วยไม้ดินนะ ใช่เหลืองพิสมรไหมเนี่ย เนอะ โอ้โห อืม สวยฮะสวย แต่ตัวนี้รู้สึกว่า ใบเขาจะใบใบจะใหญ่กว่าเหลืองพิสมรทั่วไป ใบใหญ่มาก อืม เนี่ย ใบใหญ่ใบหนา สวยฮะสวย อ่ะอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ น้าเล็กก็มีโอกาสเก็บมาฝากกันนะ ก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจสำหรับคนที่ชอบธรรมชาตินะ อย่าลืมฮะเจอที่ไหนช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้ นะ เลาะมาเรื่อยๆก็ยังมาเจอกันเรื่อยๆฮะเนี่ย ถือว่าเยอะเลย นะอนาคตคิดว่า ถ้าปล่อยให้มันขยายพันธุ์กันเยอะๆแบบนี้ ก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งชมธรรมชาตินะศึกษาธรรมชาติที่สุดยอดเลย นะ อ่าน้าเล็กก็อยากจะ เก็บภาพเอาไว้นะอืม
จองนะ
อืมนี่ฮะ
ถ้าจองเราสามารถรับได้
นี่มาเจอช่อถือว่าเด็ดมากดกมากที่สุดนะ นี่ นะ น้าเล็ก มาดูแบบสวยๆแบบนี้นะ
ที่มาตอนนั้นอ่ะที่นั้นเย็น
จะมาจนกว่าแบบเราเดินไม่ไหวอะนะ นี่ฮะโอ้โห
นั่นมันเดือนไหนวะ ธันวา
สุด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 จริงๆฮะเนี่ยเนี่ย
กรกฎาคม
เนี่ยเนี่ยความสมบูรณ์ของช่อดอกเขาเห็นไหม อืมเนี่ยอ่ะดูกันใกล้ๆเลย
เราเราถ่ายที่พลานหิน
นี่ สวยๆอือหือ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ